สวัสดีครับ วันนี้เรามาขับ10ล้อกัน อย่างที่เพื่อนๆเห็นตรงกล้องตรงนี้นะครับ ผมไม่มีพวงมาลัยอีกแล้ว พวงมาลัย Logitech G29 ของผม อาการมอเตอร์เสียนะครับ มันไม่มีแรงอะไรเลย <laughs> นะฮะ คือหมุนนะหมุนได้ครับ แต่ว่า มันจะพุบพับพุบพับแบบเนี้ย แบบอย่างเงี้ยฟุบพับฟุบพับอย่างเงี้ย มันไม่ได้แบบ เราหมุนแล้วมันจะค่อยๆไปตามปกติไม่ใช่นะครับ คือหมุนปุ๊บฟุบไปนู่นเลยนะฮะ มอเตอร์เสียนะครับ มอเตอร์ และคิดว่าน่าจะเป็นเซ็นเซอร์อะไรอย่างอื่นด้วย ซึ่ง อาการนี้เกิดขึ้นกับ Logitech G29 ก็มีหลายคนนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นที่ต่างประเทศที่เห็นเนาะ สงสัยเมืองไทยไม่ค่อยมีใครใช้พวงมาลัยกันนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเอาละผม ถอดเก็บดีกว่า เก็บไปไว้ในกล่องนะครับ ตรงนู้นนนะฮะ ก็เอาไว้มีเงินเมื่อไหร่ค่อยซื้อ หรือว่าอาจจะซ่อมก็ได้ แต่ตอนนี้ผมกลับมาใช้แป้นพิมพ์แล้วนะครับ ตั้งค่าทุกอย่างให้เป็นแป้นพิมพ์หมดเลย ก็แย่เลยนะครับ แย่เลย ผมชอบการขับรถ แบบ เรื่อยๆมากเลยนะฮะ ก็คือเกมแบบเนี้ย ซึ่งมันต้องใช้พวงมาลัยไง โอเค เดี๋ยวผมจะใช้ แป้นพิมพ์ไป เนาะแบบจำเป็นเลย มาเริ่มเลยนะครับ สำหรับสวิตเซอร์แลนด์อะไรนี่แหละ ผมก็ ต้องทำความคุ้นชินหน่อยนะครับ ปุ่มอันไหนอยู่ตรงไหนผมจำไม่ได้เลย อ๋อ อันนี้เราเป็นหัวรถ แบบนี้
เริ่มต้นนำทาง
อ๋อ ผมใช้ยี่ห้ออะไรเนี่ย ไอ้ยี่ห้อสิงโตเนี่ย โอเค รถซิ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปรับงานก่อนนะ อุ้ยหลังคาหลังคา <laughs> แล้วก็กดหยุดเครื่อง แล้วก็เติมน้ำมัน จอค่อนข้างจะกว้างนะครับ ผมไม่รู้ว่าเสียงเกมมันจะ ดังไปมากกว่า เสียงพูดแค่ไหนนะครับ ปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนวะเนี่ย โอเค
เลี้ยวขวา
<laughs> ความรู้เดิมนะครับ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย โอเค โอ้ย
เตรียมเลี้ยวซ้าย
แอบมึนๆหน่อยนะครับ ส่วนเกียร์
เลี้ยวซ้าย
กลับมาใช้เกียร์ตามปกติแล้วนะครับ
จากนั้นเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาใช่ไหม โอเค เราเลี้ยวเร็วไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นพวงมาลัยนี่สั่งได้ดั่งใจเลย
เลี้ยวขวา
แต่ถ้าอยากให้เลี้ยวเร็วเหมือน
ที่นี่คือจุดหมายของคุณ
เลี้ยวเร็วเหมือนพวงมาลัยก็ต้องไปปรับนะครับ แม่ ทำเอาไม่ค่อยอยากเล่นเกมนี้สักเท่าไหร่เลยนะ แต่ก็ลองมาเล่นดู ในตรงนี้นะครับ
เริ่มต้นนำทาง
มัน เหมือนมันทำใจไม่ได้สักเท่าไหร่เนาะ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรความจริงก็คือความจริง เล่นกันต่อไป แต่อาจจะเล่นน้อยหน่อยนะครับช่วงนี้มี เหตุการณ์ในชีวิตเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับ แต่มันก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแหละแต่ว่าที่แย่คือพวงมาลัยฉันเสียนี่แหละ นะเศร้าเลยนะครับ โอเค
เลี้ยวขวา
ผมรู้สึกว่ารถมัน แรงไปหน่อยไหม เราต้องเลี้ยวไหนเลี้ยวนี่เหรอ โอเคเยี่ยม ผมไม่รู้ว่ามันต้องวิ่งทางไหนนะ โอ้ย เบรกก็ไม่ได้หนึบเหมือนเดิมนะครับ โอเค มึนๆนิดหน่อย เยี่ยมเลย อ๋อจริงๆเราต้องเลี้ยวขวาไปนะครับแล้วค่อยวนรอบตึก เพื่อที่จะมาจอด เทียบท่าตรงนี้ ต่อพ่วง ผมจะต้องขับไปเรื่อยๆนะครับดีหน่อยที่ ไอ้สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย
เริ่มต้นนำทาง
มันวิ่งได้แค่80อะนะ80หรือ90ไม่รู้ โอเคเบรกมือนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ดูก่อนขอดูก่อนว่าเป็นรถ โอ้ยเอ้า อ๋อโอเคปุ่มนี้บังคับได้ลืมไปแล้วนะเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ เยี่ยมเลยอ๋อยี่ห้อแมนนะ <laughs> วันนี้ไม่ได้ขับวอลโว่นะครับ ระยะทาง559กิโลเมตร ดูซิว่าจะเป็นอย่างไร อ่ะสายเมาส์เกะกะเหลือเกิน Let's go เฮ้ยเวียนละถู ไม่ชินเลยครับ ไม่ชินเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวคงชิน ค่อยๆไปครับ ออกไหนเนี่ยออกขวาใช่ไหมซ้ายสิ น้องมีกี่ตัววะ น้องมี2 ตัวนะครับ
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายโอเคเลี้ยวซ้าย แล้วทำไมยังมีสัญลักษณ์แดงๆอยู่ที่หน้าปัดเรือนไมล์วะ เตือนอะไรอ่ะ โอเคนางเลี้ยวนะครับ ค่อยๆออกมาเลย <laughs> ไป
เตรียมเลี้ยวขวา
มีหลายท่านนะครับเขาถามว่า
เลี้ยวขวา
เอานางงามถามว่านอนอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เบรกไว้ก่อน พับจอไปตอบนางงามสักครู่หนึ่ง เอามากลับมา ไปได้เลยใช่ไหม ไป มันไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่หนึ่งนะครับ เลี้ยวฟุบฟับฟุบฟับอะไรแบบนั้น ซัพพลาย อะไรวะ
เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่สอง
ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรคือมันมีแจ้งเตือนนะฮะ
ออกจากวงเวียน
แจ้งเตือนอะไรอะ แจ้งเตือนอะไรวะ อ้าวปกติแล้ว
ชิดขวา
เราวิ่งช้าไปเหรอ
นั้นใช้ทางออกด้านขวา
จากนั้นใช้ทางออกด้านขวา โอเคเยี่ยม
ใช้ทางออกด้านขวา
อ่ะเมื่อกี้จะพูดอะไรต่อละ คือมีเพื่อนๆบางท่านนะครับถามว่าพี่ทำไมถึงไม่เล่นแบบ สมจริงอะไรแบบนั้นนะครับคือไม่มีกระจก ด้านขวา และไม่มีพวก อะไรนะหน้าจอเล็กๆที่อยู่ด้านขวาล่างเนี่ยครับ ผมบอกว่า ไม่อะผมอยากเล่นอย่างนี้ <laughs> ผมมีความสุขนะครับ สมจริงก็สมจริงไปนะฮะเท่านี้ก็ ผมชอบแล้วผมไม่ได้อยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับผมชอบที่มีกระจกด้านขวาด้านบนนะ ที่เป็นกระจกจำลองขึ้นมาและมีข้อมูลต่างๆให้ผมดูนะครับผมชอบที่จะดู ข้อมูลต่างๆว่ามันเป็นอะไรบ้างหรือระยะทางเท่าไหร่ ขับเร็วเกินไหม อะไรแบบนี้นะครับแล้วง่วงนอนหรือยังนะครับ สถานะน้ำมันซึ่งจริงๆแล้วพวก เกียร์หรือว่าสถานะต่างๆของตัวรถนี่ดูได้จาก ที่หน้าปัดเรือนไมล์เลยนะครับคือหน้าจอของตัวรถนี่แหละแต่ว่าผมก็ชอบดู
วิ่งตรงต่อไป
ในฝั่งของจอจำลองด้วยนะครับ ซึ่งแบบเนี้ยผมชอบเทคโนโลยีนะฮะ ตอนนี้เราก็ขับอยู่ที่90นะครับแช่แล้ว นะ ยังเจ็บนิ้วมือไอ้มือซ้ายเลยนะครับจะพูดเป็นมือขวา ยังเจ็บอยู่นะเพราะว่าเล่นกีตาร์มา อัดวิดีโอก็เพิ่งจะลงไปนี่แหละนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะได้เห็นวิดีโอนี้ก็ได้เห็นวิดีโอกีตาร์ไปแล้วถ้าคุณดูนะ แต่ไม่ดูไม่เป็นไรครับก็ดูเกมกันได้ frame rate ผมอยู่ที่50ต้นๆนะครับมี40ปลายๆด้วย มันอัปเดตมาแล้วมันมีการปรับเปลี่ยนอะไรโครงสร้างของเกมหรือเปล่าเนี่ยอ้าว ในเมืองนี้เขาวิ่งกันแค่70นี่หว่า เหมือนแบบว่าจะ กินสเปคขึ้นใช่ไหม ขอแซงหน่อยนะเพื่อน ฉันรีบรีบมาก ผมยังทำไม่สำเร็จอะไรสักอย่างเลยนะครับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยแต่ไม่เป็นไรนะครับผมถึง
ชิดขวา
ที่หมายปลายทางนี่คือว่าจบแล้ว ผมสำเร็จละ มันจะช้าจะเร็วจะไม่สำเร็จช่างมันนะครับแค่มาลองวิ่ง กับแป้นพิมพ์ดู
ชิดซ้าย
แต่พอไม่มีพวงมาลัยนี่ผมรู้สึกว่ามันง่วงง่ายเหมือนกันนะฮะ ซ้ายว่างนะไป แล้วรู้สึกว่ารถมันมืดๆปะ อันนี้ไฟสูงไฟต่ำ โอเคเยี่ยม
ชิดขวา
อันนี้ปิดไฟ
จากนั้นใช้ทางออกด้านขวา
อันนี้เปิดไฟ ใช้ทางออกด้านขวา ตามน้องเข้าไปครับ
ใช้ทางออกด้านขวา
น้องเขาบอกให้ชิดขวาใช้ทางออกด้านขวา479 กิโลเมตรนะครับนี่ผมเลือก ไกลไปหรือเปล่าวะ
เลี้ยวซ้าย
แต่ผมรู้สึกว่าทุกเกมของผมนะ frame rate ร่วงหมดเลยแม้กระทั่งเกมนี้เกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> เอาไม่รู้แหละ <laughs> ช่างมันนะครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ตื้อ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 ต้องเลี้ยวค่อยๆนะพวงมาลัยมันหมุนไม่ทันครับ
เลี้ยวขวา
นี่ <laughs> มันหมุนเร็วแบบฟุ๊บปั๊บฟุ๊บปั๊บฟุ๊บปั๊บแล้วหักไม่ได้ครับไม่ได้มันต้องไปปรับเอาแต่ยังไงก็ตามนะผมชอบ อารมณ์แบบพวงมาลัยอ่ะ แม่ เป็นใครใครก็ชอบนะ ระวังระวังระวัง แต่ก็ดีครับบางทีหมุนช้าๆแบบนี้ก็โอเคนะ คือด้วยความที่มันหมุนช้าจะทำให้เราเข้าโค้งเร็วๆเหมือนพวงมาลัยไม่ได้ แล้วผลที่ ได้คืออะไรครับคือความปลอดภัยที่มากขึ้น โอกาสที่รถจะพลิกจะคว่ำเนี่ยมากขึ้นเพราะว่า พวงมาลัยหมุนช้าเนี่ยเราเข้าโค้งไม่ทันเราจำเป็นต้องชะลอ รอให้พวงมาลัยเนี่ยมันค่อยๆหมุนได้ องศาตามที่เราต้องการแล้วเราค่อยเดินคันเร่งต่อ ด้วยความช้าตรงเนี้ยมันทำให้ ความเสี่ยงในการ คว่ำพลิกตะแคงเนี่ยมันน้อยลงไปนะครับถ้าเป็นพวงมาลัยเราก็ต้อง หมุนเร็วก็ไม่ได้นะเดี๋ยวคว่ำถ้าเรามาเร็วนะครับ
ตรงต่อไป
อารมณ์นั้นนะ Let's go เอาท่าเรือเหรอ อ๋อไอ แผนที่ที่เราเลือกนี่มันมีเรือ
เตรียมเลี้ยวซ้าย
มีการขึ้นเรือนะครับ เอาจริงๆนะผมเห็นตอนที่ก่อนที่จะเลือก งานนี้ แต่ด้วยความที่โม้อย่างอื่นอยู่นะครับทำให้
เลี้ยวซ้าย นั้นเลี้ยวซ้าย
เห็นแต่คิดไม่ทันน่ะ <laughs> เดี๋ยวผมจะลองเอา
เลี้ยวซ้าย
RX 580 มาลองใช้ดูนะฮะ ไป ดูว่า frame rate มันจะร่วงเหมือนอันนี้ไหม มันเลี้ยวขวาไม่ใช่เหรอเพื่อนนี่ไงรถบรรทุกทางนี้ ผมเห็นป้ายนะแต่แอบคิดไม่ทันนะครับ ตื้อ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  เป็นทำนองของเพลง That Girl นะฮะวง All Time Low แปลเป็นไทยจุดต่ำสุด <laughs> วงนี้เป็นวงโปรดผมเหมือนกันนะฮะ ชอบครับชอบโอ้โห เอาละ ดับเครื่อง จวบ เบรกที่ดีคือการดับเครื่องครับ อยู่มากเลยถ้าเรามาเบรกมือพร้อมกับกดเบรกชะลอธรรมดาเนี่ยอยู่ยาก ดับเครื่องไปเลยจึ๊กเดียวอยู่ฮะ เดี๋ยวขอดูก่อนผมต้องไปลงที่ท่าไหนวะ ท่าพระจันทร์ ไม่ใช่ อะไรเนี่ย เว้นสปินเว้นสปิลอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่เอาว่าเว้นสปินนี่แหละ นี่ไง เลือกตรงนี้ แล้วไปเลย
กำลังค้นหาเส้นทางใหม่
กำลังค้นหาเส้นทางใหม่ นี่เราข้ามไป ทวีปไหนประเทศไหนผมไม่รู้เหมือนกันนะครับไป เบรกมือก็ลืมขึ้นหมดแล้ว วิ่งเลนขวาเหมือนเดิมนะครับไป frame rate ค่อยก็ร่วงกระจุยกระจายนะครับ มีจุด ชมบรรยากาศด้วยนะหรือว่าชมวิวนั่นแหละ เหลืออีก180กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวไว้จบนี้ผมจะ
เตรียมเลี้ยวซ้าย
หาเปลี่ยนการ์ดจอ หาเปลี่ยนการ์ดจอนะครับ เตรียมเลี้ยวซ้าย นี่บ่ นางงาม เหยียบหญ้าไปเลย
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายนะครับ ซองเบิง ว่าง ไป ค่อยๆครับค่อยๆหมุนไม่ทัน Let's go ชิดขวาครับชิดขวา สวย
ชิดขวา
ชิดขา
จากนั้นเลี้ยวขวา
ถ้าเป็นภาษาอีสานจะออกเสียงยังไง
เลี้ยวขวา
ซิดขา ซิดขาซิดขาโลด วาสั้น มุมไหนดีมุมนี้นะครับจะได้เห็นไฟแดงที่อยู่ด้านบนและด้านซ้ายบางคนมาจอดอยู่แถวหน้าเนี่ยโอ้โหไฟแดงอยู่ไหนวะถ้าสมมติข้างหน้ามันไม่มีเนี่ย หมายถึงฝั่งตรงข้ามเลยนะตรงโน้นโน่นข้างหน้านะ โอเคไฟเขียวแล้วฮะไปกัน ค่อยๆเลี้ยวครับ หมุนพวงมาลัยช้าหน่อยแขนไม่มีแรง <laughs> นี่ต้นไม้นี่ใกล้ถนนมากเลยนะ ฉันก็จะเก็บผักติ้วแถวนี้นะพวก
วิ่งตรงต่อไป
ไป จอด โอ้โห เอาเฮ้ย ถึงเอ้ยไฟเขียวแล้ว ซิดขาซิดขานี่ ตรงต่อไปครับ กระพริบแล้วฮะ
วิ่งตรงต่อไป
นี่คือนิสัยคนไทยวู้ฮู้ตูผ่านมาแล้ว ในเกมทำได้ครับ
ชิดซ้าย จากนั้นเลี้ยวซ้าย
ชนใครมันไม่ตายไงเพราะว่าเราก็ชน ชนไปแล้วฮะไม่มีใครตายนะครับแต่ถ้าในชีวิตจริงเนี่ยอย่าไปหาทำเชียว <laughs> อันนี้มันในเกมนะครับในชีวิตจริงนี่เห็น เวลาใกล้หมดนะครับเหลืองปุ๊บเบรกเลยคือเบรกแล้วนะ ต้องเบรกนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ย
เลี้ยวซ้าย
ไฟเหลืองตูต้องรีบไปไม่ใช่นะครับคิดผิดเลยคิดผิดมากๆประมาทมากๆชีวิต อย่าไปหาทำนะครับ ถามว่าผมพูดแบบเนี้ยผมทำไหมผมเห็นไฟเหลืองนี่ผมชะลอแล้วนะครับ แต่เราก็ต้องดูด้วยนะว่าไอ้ข้างหลังนะมันชะลอกับเราหรือเปล่า หลายครั้งถ้าเพื่อนๆเห็นวิดีโอขับรถของผม
วิ่งตรงต่อไป
Ninja ZX6R นะครับที่เวลาไฟเหลืองแล้วทำไมผมยังทะลุไปนะครับหมายความว่าไอ้ข้างหลังน่ะ ไอ้ที่ขับตามมาข้างหลังน่ะมันไม่ชะลอนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าผมเบรกปุ๊บมันเบรกไม่ทันแน่ มันเหมือนแบบจี้ตูดมาเลยอะ slipstreaming มาเลย นึกออกไหมที่มันต่อตูดกันมาแล้วมันโอ้โหแทบจะไม่เว้นน่ะคือมันก็อยากจะรีบผ่านแต่เราอะอยากเบรกเราเบรกไม่ได้ ถ้าเบรกมันชนท้ายเรา เราเป็นมอไซค์เราเจ็บหนักนะครับเห็นหลายคันละไม่ว่าจะเป็นมอไซค์หรือว่าจะเป็นรถยนต์ก็แล้วแต่ เราก็เลยต้องฝ่าออกไป
เตรียมเลี้ยวขวา
นะครับนั่นคือที่มาว่า ไอ้นิกมันพูดอย่างนี้ทำไมตูไปดูวิดีโอขับรถมัน มันก็ยังฝ่าไฟเหลืองวะ
เลี้ยวขวา
นั่นคือเหตุผลนะครับ มีเหตุผลเดียวเลยที่ผมฝ่านะฮะแสดงว่าข้างหลังมันไม่ชะลอ <laughs> เราต้องดูด้วยนะฮะหยุดซีซัวเขาก็ชนตูดเหมือนกัน จะว่ายังไงดีอะ เราทำตามกฎ นะครับแต่มันไม่ปลอดภัยไงณขณะนั้น เราก็ต้องนอกกฎ เพื่อที่จะตูผิดกฎหมายก็ได้แต่ตูปลอดภัยตูโอเคในสถานการณ์นั้นนะครับ แต่พูดถึงก็พูดเถอะนะนิสัยคนไทยนะครับ บางทีมันไม่มีเหตุอะไรที่มันจะต้องฝ่าไฟเหลือง มันรู้แต่ว่าเฮ้ยไฟเหลืองตูไปแล้วไม่มีใครต่อท้ายไม่มีใครอยู่หน้ามันก็ทะลุไป นะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับแต่เอาเถอะอยากทำก็ทำไปนะครับตัดสินใจชีวิตตัวเองได้เลย นะอันนี้ก็พูดให้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆไปเรียนขับขี่ปลอดภัยไปสอบใบขับขี่อะไรมานะครับ ครูอาจารย์เจ้าหน้าที่เขาสอนมายังไง ปฏิบัติตามเสีย มันคือกฎระเบียบ กฎระเบียบมีไว้ทำไมก็เพื่อความปลอดภัยความเป็นอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ การอยู่ร่วมกันการใช้ท้องถนนที่มันร่วมกันจะได้เป็นไปอย่างมีระเบียบและเกิดความปลอดภัยและส่งผลให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลที่ มากที่สุด นะครับ นั่นก็คือที่มาว่าทำไมต้องมีกฎระเบียบก็ไม่ใช่แค่กฎหมายของ การเดินรถนะ มันก็มีทั้งเรือทั้งเครื่องบินนะครับหรือจะเป็นแม้กระทั่งกฎระเบียบที่ใช้ในโรงเรียนเนาะที่ใช้โดยบังคับเนี่ยมันก็มีเหตุมีผลของมันเหมือนกัน ว่าเอ้ยทำไมห้ามนักเรียนแบบนี้ ทำไมไม่ให้นักเรียนทำแบบนี้มันก็มีเหตุผลนะครับแต่ละโรงเรียนก็มีกฎที่ เหมือนกันเสียส่วนใหญ่นะแต่ว่ามันอาจจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่เพิ่มเติมขึ้นมาหรือว่าขาดหายไปอาจจะไม่เหมือนโรงเรียนนี้ 100% นะครับแต่ว่าหลักๆแล้วก็จะเหมือนกันนะครับตามที่กระทรวง ศึกษาธิการเขาได้วางมาตรการหรือว่าออกกฎอะไรบังคับใช้นะครับ มันก็มีเหตุผลนะฮะ ถ้าไม่มีกฎเกณฑ์ใครจะทำอะไรก็ได้ มันก็ไม่เป็นระเบียบนะฮะ แล้วแบบ ฉันสมมุติถ้าเกิดว่า ไม่มีกฎหมายที่แบบว่าเฮ้ยฝ่าไฟแดงผิดไม่มีไฟแดงเลยอะต่างคนต่างไปก็
เตรียมเลี้ยวขวา
ชนกันตุ้มตามนะครับจริงไหม ไอ้นี่ขับเร็วเกินไม่มีกฎอะตูซิ่ง
เลี้ยวขวา
เป็นยังไงครับไม่มีกฎหมาย ต่างๆนานามันก็รู้กันอยู่นะฮะ โอเคผมเลี้ยวขวานะครับนี่ก็โม้มาเยอะเลยไป let's go นี่เราเผื่อเยอะไปหรือเปล่า ก็พอดีนะครับแต่รู้สึกว่าเราจะคืนพวงมาลัยช้าแต่มันก็ช้าแหละเรากดค้างแล้วเนี่ย <laughs> กดค้างได้แค่นั้นนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะ
เตรียมเลี้ยวซ้าย
ที่เราควรจะรู้ไว้แหละ กฎหมายกฎเกณฑ์เอาละ
เลี้ยวซ้าย
เล่นเกมนี้ใจร้อนไม่ได้ครับต้องใจเย็น เพราะว่ามันจำลองมาจากชีวิตจริงเลยนะเนี่ย ให้ผมจะเปลี่ยนการ์ดจอดีไหมเนี่ยผม frame rate ผมร่วงกระจุยกระจายนะครับ หลายเกมแล้วหรือว่าการ์ดจอผม มันจะบินแล้วเหรอ แต่ว่าเรื่อง render นี่ต้องถือว่ามัน แม่นะ เอามาทำงานเนี่ยผมชอบมากเลย NVIDIA ครับ
เตรียมเลี้ยวซ้าย
แต่ AMD นี่คือราคาถูกประสิทธิภาพคุ้มค่านะคุ้มค่ากับราคาน่ะ คือมันอาจจะไม่ได้แพงอะไรหรอกนะแต่ว่าเมื่อเทียบกับราคาแล้วมันคุ้มนะครับ อ้าวนางงามผมโทรมา รอสักครู่หนึ่งนะ โอเคกลับมาแล้วนะครับ วิ่งต่อ สีภรรยาโทรมา ไฟแดงอยู่ครับตอนนี้เรา เดี๋ยวโทรศัพท์ไปนี่กันนี่โทรศัพท์ผมนะเนี่ย <laughs> นะครับซัมซุง อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะเก่าๆเบรกมือครับเบรกมือไป เหลืออีก87กิโลเมตรนะครับ ไฟแดงนะครับข้างหน้า จอดอีกแล้ว
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย ทางม้าลายนะครับ คนข้ามไม่ได้ข้ามได้เฉพาะม้าลาย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ไปไป เวลาเกมนี้นะครับเวลาเล่นเกมเนี้ย ด้วยแป้นพิมพ์เนี่ย ผมมักจะ กดคันเร่งก่อนแล้วค่อยปลดเบรกมือนะครับไม่รู้ดิมันเป็นแบบอารมณ์แบบสนุกสนุกนิดๆหน่อยๆ <laughs> นะครับตามหลักแล้ว
วิ่งตรงต่อไป
ในความเป็นจริงแล้วเราต้องปลดเบรกมือก่อนแล้วค่อยเดินคันเร่งนะครับแต่นี่มันในเกมไงผมจะทำยังไงก็ได้ครับ รถมันพังเราก็ซ่อม ซึ่งมันไม่ได้ ลำบากอะไรในชีวิตจริงเราเลย
วิ่งตรงต่อไป
ตอนนี้ผมทะลุไปนะครับ วิ่ง90ในเมืองว่ะ บ้าไปแล้ว ในชีวิตจริงอันตรายนะครับวิ่งแบบเนี้ย
เตรียมเลี้ยวซ้าย
เร็วกว่าชาวบ้านเนาะแต่ผมรู้สึกว่าไอ้ ยี่ห้อแมนคันนี้มันไหวๆหน่อยเนาะ แต่ก็อย่างว่าแหละมันเป็นรถสองเพลานะครับเพลาหน้าเลี้ยวเพลาหลังขับ
เลี้ยวซ้าย
ขับก็คือขับเคลื่อนนะ มันจะไปนิ่งเท่า รถแบบ3เพลา4เพลาได้ยังไงนะครับซึ่งเดี๋ยวเอาไว้ ค่อยไปปรับปรุงคันนี้ไปอีกทีหนึ่ง คันนี้ผมชอบตรงที่ว่าโอเคเรือนไมล์มันในยุคปัจจุบันแล้ว หน้าจอต่างๆแสดงสถานะ ได้ดูล้ำสมัยนะครับและรวมทั้ง มุมมองที่ค่อนข้างจะกว้าง ขวางดูกระจกมันใหญ่ๆนะครับซึ่งปกติแล้วถ้าเราขับวอลโว่เราจะเห็นว่า พวงมาลัยนี่ลอยเด่นเลยนะฮะแล้วหน้าจอหน้าต่างกระจกที่เรามองไปข้างหน้าเนี่ยมันก็มีไม่เท่าไหร่นะแต่อันนี้รู้สึก ว่ากว้างและมองเห็นได้เยอะขึ้น ไปแล้วนะครับ ซิ่งต่อไป คันนี้เลี้ยวขวานะครับ ของเราเหลืออีก60กิโลเมตร นางงามส่งข้อความมาบอกแล้วแสดงว่าภารกิจลุล่วงทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ชิดซ้าย
พันนะ ชิดซ้ายนะครับ นี่ ซ้ายพอไหมหนู ซ้ายไม่ได้ครับเราวิ่งได้แค่นี้ เดี๋ยวไปขวางชาวบ้านเขาที่วิ่งเร็วกว่า แต่พูดก็พูดเถอะมันจำกัดแค่90นะครับ แต่เฉพาะรถเรานะแต่รถคันอื่นไม่นะครับเห็นไหมกระจกหลังซ้ายอ่ะ มาเป็นร้อยเลยนะ เราวิ่งได้แค่90นะครับ รถใหญ่ รถแต่ละคันมีการบังคับความเร็วที่ไม่เหมือนกัน รถที่คล่องตัวรถเล็ก จะได้วิ่งความเร็วสูงนะครับมากกว่าที่เป็นรถบรรทุกหนักรถโดยสาร อะไรแบบนั้น ซึ่งมันมีความคล่องตัวที่ไม่เท่ารถเล็กนะครับรวมถึงความเร็วที่สามารถเร่ง หยุด อะไรแบบเนี้ย ที่มันได้ กระฉับกระเฉงกว่าว่างั้นเถอะ ผมไม่รู้จะนิยามหรือว่าจะอธิบายอย่างไรนะ อธิบายไม่เก่งนะครับ
ชิดขวา
21 กิโลเมตรนะครับข้างหน้า
จากนั้นใช้ทางออกด้านขวา
เราจะเลี้ยวขวาตรงนี้ เอาว่าง่ายๆคือรถคันไหนที่อุ้ยอ้ายก็จะวิ่งได้ไม่เร็วแล้วนะ
ใช้ทางออกด้านขวา
เพราะว่ามันจะเกะกะชาวบ้านเขา เบรกก็ช้าเร่งก็ช้า มันจะกระทบกับเพื่อนร่วมทางเอา เลี้ยวขวาแล้วนะครับ
เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่หนึ่ง
<coughs> โอ้ย มีการไอเล็กน้อย
ออกจากวงเวียน
ออกจากวงเวียน ผมไม่รู้ว่าเสียงไมค์ผมจะแตกหรือเปล่านะอันนี้ผมปรับเกณฑ์ตัวไมค์เนี่ยลงแล้ว อัด Shadow of the Tomb Raider มาอู้แตกกระจุยกระจายนะครับ ผมต้องชิดขวาแล้วนะเนี่ยถูกต้องไหม เอ้ยซ้ายสิ เสียงไฟเลี้ยวมันแทบไม่ดังเลยอ่ะ คือผมชอบเสียงไฟเลี้ยวของ
ชิดซ้าย จากนั้นเลี้ยวซ้าย
Volvo นะติ๊กแต๊กติ๊กแต๊กติ๊กแต๊กนี่ มันเป็นการเตือนว่าเฮ้ยเราเปิดไฟเลี้ยวนะ
เลี้ยวซ้าย
ซึ่งดีมากชอบนะครับ ล้ำไป ล้ำหน้าโชว์ ไม่ค่อยได้ดูเลยฮะช่วงนี้ <laughs> ลืมไปแล้ว รายการของ พี่หลามนะครับจิโกไอที พี่
เตรียมเลี้ยวขวา
เขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมเคารพเลยแหละนะเคารพนับถือนะครับ
เลี้ยวขวา
เอาละเราจะเลี้ยวตรงนี้นะฮะ เลี้ยวขวา ไม่ค่อยได้เจอพี่หลามบนท้องถนนเลยนะผมขับรถแต่ละวันเนี่ยผมได้แต่หวังว่าผมจะได้เจอพี่หลามนะครับ
เตรียมเลี้ยวซ้าย
คุณเสมอคุณสมรนี่ผมจำได้หมดนะรถแกน่ะ
เลี้ยวซ้าย
ส่วนใหญ่จำทะเบียนนะ <laughs> จำทะเบียนซะมากกว่ายกเว้นคุณสมรนะคุณสมรนี่ Civic EK Civic 3 ประตูอะ
ที่นี่คือจุดหมายของคุณ
หล่อๆโอเคถึงแล้วนะครับ ขึ้นเบรกมือดับเครื่องยนต์ มาจบ28 นาทีนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ complete excellent ว่ะปึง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  แม่ ก็96นะครับตอนนี้ เน็ตนางงามผมหมดแน่เลยว่ะ เนี่ยทำไมมัน0/10วะ อ่ะไม่เป็นไร ก็ถือว่ามาลองพวงมาลัยครับสนุกสนานดี พวงมาลัย ล่องหน <laughs> อ่ะโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับไปแล้วสวัสดีครับ